สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันพุธที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูฝ้ายอีกแล้ว วันนี้เรามาพบกันในมาตราตัวสะกดมาตราที่ 3 แล้วนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนมาตรากอกาและมาตรากงกันมาแล้ว เด็กๆก็ยังคงจำได้แน่นอนเลย ครูฝ้ายเชื่อว่าเด็กๆจำได้ มาตรากอกาก็คือมาตราที่ไม่มีตัวสะกด ส่วนมาตรากงคือมีงองูเป็นตัวสะกด ส่วนวันนี้เป็นมาตราที่ 3 แล้วก็คือมาตรากลม เด็กๆคงมองออกแน่ๆว่ามาตรากลมจะต้องมีมอม้าเป็นตัวสะกดแน่ๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าวันนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้าง ขั้นตอนการเรียนของเรานะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือ ให้เด็กๆไปชมคลิปมาตรากลมที่คุณครูนั้นได้ส่งลิงก์ให้เด็กๆแล้วเด็กๆคลิกเข้าไปชมเลย ขั้นตอนที่ 2 คือ ฝึกอ่านคำข้อ 1 หน้าที่ 22 ให้แม่นๆทุกวัน ขั้นตอนที่ 3 คือ เมื่อฝึกอ่านเสร็จแล้วทำแบบฝึกหน้า 22 ถึงหน้าที่ 25 ทยอยทำวันละ 2 หน้า ทำไมคุณครูถึงบอกว่าให้เด็กๆทยอยทำ ถ้าเด็กๆทำจนหมดทุกหน้าภายในวันเดียว เดี๋ยวเด็กๆก็จะเบื่อวิชาภาษาไทย เด็กๆจะไม่อยากเรียนวิชาภาษาไทยแล้ว ต่อไปหลังจากที่เด็กๆทำแบบฝึกแล้ว เด็กๆก็ต้องมาบันทึกสรุปความเข้าใจในหน้าที่ 26 ทำไมเราถึงต้องบันทึกสรุปความเข้าใจคะ ก็จะได้รู้ว่าเรานั้นมีความเข้าใจในมาตรากลมมากน้อยเพียงใด หลังจากที่เราบันทึกสรุปความเข้าใจเสร็จแล้ว เราก็มาทำแบบทดสอบทั้งหมด 10 ข้อ เอ๊ะ ทำไมเราต้องทำแบบทดสอบ ทำแบบทดสอบเพื่อให้รู้ว่าเราเข้าใจในเรื่องมาตรากลมมากน้อยเพียงใด 10 ข้อเราได้ทั้งหมดกี่ข้อ และขออนุญาตผู้ปกครองนะคะ ในการทำแบบทดสอบ ขออนุญาตให้ผู้ปกครองสามารถอ่านคำถามให้เด็กๆได้ แต่ผู้ปกครองไม่สามารถตอบคำถาม ชี้แนะได้ แต่ไม่สามารถตอบให้เด็กๆตรงๆได้เลยว่าข้อนี้คือข้อที่ถูกต้องนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆทำด้วยตัวเอง เพื่อจะได้ดูว่าเด็กๆสามารถมีความเข้าใจในเรื่องมาตรากลมมากน้อยเพียงใดนะคะ และขออนุญาตเน้นลายมือนะคะ เด็กๆ ไม่ต้องรีบนะคะ เวลาทำแบบฝึก เราควรทำให้สะอาดมากที่สุดแล้วก็มีระเบียบนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูตัวต่อไป ตัวนี้คือหน้าตาคุณครูคนสวยเลยที่เขาจะมาสอนเราเรื่อง รู้รักหลักภาษาแม่กม เดี๋ยวเด็กๆคลิกเข้าไปดูในคลิปของคุณครูเขานะคะ ว่าคุณครูเขาชื่ออะไร คุณครูฝ้ายก็ไม่รู้ว่าคุณครูเขาชื่ออะไร เดี๋ยวเด็กๆเข้าไปดูว่าคุณครูเขาสอนอะไรเด็กๆบ้าง หลังจากที่เด็กๆดูคลิปแล้ว เด็กๆก็จะมาฝึกอ่านมาตรากมกับคุณครูฝ้ายนะคะ มาดูเลย มาตรากม คือคำที่อยู่ คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด ใช่ค่ะ มาตรากมคือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด หรือมอม้าอยู่ด้านหลังสุดนั่นเอง ทีนี้เด็กๆมาหัดอ่านพร้อมกันกับคุณครูนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน ฝึกอ่านแล้วได้คะแนนเท่าไหร่ ได้คะแนนตั้ง 10 คะแนนแน่ เดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมกัน 2 รอบ รอบที่ 1 คุณครูอ่าน รอบที่ 2 เด็กๆอ่านพร้อมกันกับคุณครู พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเลยนะคะ มะขาม มะขาม ชามแกง ชามแกง แมงมุม แมงมุม คุมผม คุมผม กลมกล่อม กลมกล่อม ห้อมล้อม ห้อมล้อม ผอมอ้วน ผอมอ้วน สวนส้ม สวนส้ม อมยิ้ม อมยิ้ม อิ่มเอม อิ่มเอม รสเค็ม รสเค็ม เต็มใจ เต็มใจ ไต่ตอม ไต่ตอม ซ่อมแซม ซ่อมแซม แก้มนวล แก้มนวล แจ่มใส แจ่มใส ไทรงาม ไทรงาม ความกลัว ความกลัว หัวหอม หัวหอม มอมแมม มอมแมม แช่มชื่น แช่มชื่น ชื่นชม ชื่นชม ร่มเงา ร่มเงา เฝ้ายาม เฝ้ายาม ความรัก ความรัก สุกงอม สุกงอม หลอมรวม หลอมรวม ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม ออมสิน ออมสิน เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆอ่านได้ไหมครูเชื่อว่าถ้าเด็กๆสะกดวันละนิด สะกดวันละหน่อย เด็กๆก็จะอ่านได้จนคล่องนะคะ ทีนี้มาดูงานที่เด็กๆจะต้องทำนะคะ งานที่เด็กๆทำอันแรกคือ ให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในมาตรากลม ฝึกอ่านคำแล้วระบายสีภาพให้สวยงาม อย่าลืมว่าคุณครูยังคงเน้นย้ำลายมือเด็กๆอยู่เช่นเคยนะคะ มาดูหน้าต่อไปหน้าต่อไป ข้อที่ 3 นี้เขาบอกว่า ให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตรากลม ให้เป็นคำที่มีความหมาย แล้วอ่าน ดูคำแรกค่ะ อ่อน จุดจุดจุดคำที่เด็กๆจะต้องเติมลงไปในนี้ จะต้องเป็นคำที่อยู่ในมาตรากลมนะคะ เด็กๆเอาคำอื่นที่ไม่ใช่มาตรากลมมาเติมไม่ได้นะคะดูหน้าต่อไปค่ะ ให้นักเรียนทายปริศนาต่อไปนี้แล้ว ซึ่งคำตอบเป็นคำที่อยู่ในมาตรากลม ใช่ค่ะคำตอบตัวนี้จะต้องอยู่ในมาตรากลมมีมอม้าเป็นตัวสะกดใช่ ดูข้อที่ 5 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนชื่ออาหารที่อยู่ในมาตรากลม ตัวนี้ 5 คะแนนเลยนะคะ มาดูหน้าต่อไปถ้าหน้าที่ 25 ค่ะ ข้อที่ 6 ให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามคำละ2ครั้ง เด็กๆนำคำด้านซ้ายมือเด็กๆมาคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด ให้สวยงาม ขออนุญาตใหม่นะคะไม้เอกไม้โทอยู่ตรงไหนอยู่ให้ตรงนะคะหมาหอนด้วย โอเค คัดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นหน้าต่อไปบันทึกสรุปความเข้าใจ การฝึกอ่านและเขียนคำที่อยู่ในมาตรากลมทำให้ฉันเข้าใจว่า มาตรากลม ลักษณะคำคือคำที่มีจุดจุดจุดเป็นตัวสะกด แล้วให้เด็กๆยกตัวอย่างด้วยนะคะ ดูตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นแบบทดสอบของเด็กๆที่คุณครูบอกว่าเด็กๆจะมีแบบทดสอบทั้งหมด 10 ข้อ ให้เด็กๆทำเองนะคะ แต่เด็กๆสามารถถามให้ผู้ปกครองบอกคำถามได้ แล้วเด็กๆก็ตอบลงไปเองนะคะ เด็กๆต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวคุณครูฝ้ายได้เลย เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้ เด็กๆส่งได้ไม่เกินวันศุกร์นะคะ เด็กๆส่งได้ไม่เกินวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ 29 วันศุกร์ที่ 30 ค่ะ วันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 เด็กๆส่งงานคุณครูฝ้ายได้ไม่เกินวันศุกร์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ